สามคำที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หนึ่ง คำว่าช่างแม่งค่ะ เพราะบางครั้งคำนี้มันก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น ก้าวต่อไปได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคอยแคร์คนอื่น ใส่ใจคนอื่น จนลืมแคร์ความสุขในตัวเองค่ะ สอง คำว่าไม่เป็นไรค่ะ คำนี้เป็นคำปลอบใจตัวเราได้ดีที่สุดในวันที่เราเจอปัญหา เราก็แค่ให้อภัยตัวเองด้วยคำว่าไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ค่ะ สาม คำว่าขอบคุณค่ะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอความท้าทาย ไม่ว่าคุณจะเสียใจ หรือคุณกำลังร้องไห้ ให้คุณขอบคุณเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะ ที่มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ขอบคุณสิ่งที่คุณมี ขอบคุณธุรกิจ ขอบคุณคนรัก ขอบคุณคนในครอบครัว และที่สำคัญเลยค่ะ ให้คุณขอบคุณตัวเอง ที่คุณพาตัวเองมาถึงวันนี้ ลองพูดสามคำนี้บ่อยๆนะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น